สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า สาวอีสานหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยด้วยจ้า กลับเมืองไทยจ้าพี่น้อง กลับไปก็ไปกักโตเนาะ กักโต 15 มื้อก็ไปถึง นอนได้คืนหนึ่งก็ญาติเสียจ้า น้าเสีย ก็เลยยุ่งยากจ้า เทิงยากนำอินเทอร์เน็ตพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บินกลับละจ้า บินมาถึง 6 โมงเช้าจ้า ตอนนี้ 6 โมงเช้าเยอรมันเนาะ ตอนนี้ก็ 10 โมงจ้า กินตำบักหุ่งเลยค่ะ ซั่วใส่ขนมจีนพี่น้อง ใส่กุ้งสดจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ ค่ะ หน่อไม้ได้มาแต่เมืองไทยพี่น้อง ผักบ่มีหยังหลายจ้า บ่ทันได้ไปซื้อของ หอมแขกค่ะ ต้นหอมพี่น้อง มาจ้า กินกันเลยจ้า แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนพี่น้องจ้า คึดฮอดอยู่ค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ่ได้ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องไปซ่ากะขอโทษขออภัยด้วยจ้า แซ่บคือเก่าพี่น้อง เป็นเมืองไทยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้อง เน็ตบ่ดีจ้า สาวอีสานอยู่บ้านนอกเนาะ <laughs> อยู่บ้านนอก อินเทอร์เน็ตมันช้าจ้ะ อัปโหลดคลิปยาวเกิน 3-4 นาทีก็ช้าหมุนติ้วๆ เลยบ่เฮ็ดเลยพี่น้องจ้า หน่อไม้อัดถุงบ่ได้ต้มอีกเด้พี่น้อง จืดดีดี แซ่บไหม คำใหญ่ๆ พี่น้องมาเลยจ้า ซดน้ำพี่น้อง บ่มีฮอดบักเขือเคียใส่ แซ่บคือเก่า ขอให้เผ็ดนะพี่น้องจ้า เส้นขนมเหนียวนุ่ม แฟนเพิ่นรู้ว่าสิมาพี่น้องเพิ่นซื้อกุ้งมาใส่ตู้ไว้ให้ เผ็ดพี่น้อง พริกแห้งจ้ะ เผ็ดหูอื้อเลยพี่น้องจ้ะ บ่เผ็ดดอกพี่น้องจ้า เผ็ดค่ะ เอาละจ้าพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า